อาจารย์วิเคราะห์การตัดสินใจของสจโต้งที่จริงๆถ้ายังเลือกลงกับภูมิใจไทยภายใต้การนำของคุณสุนทรที่ปราจีนเนี่ยก็ยังมีแต้มต่อถูกไหมเพราะคุณสุนทรแกก็มีฐานการเมืองท้องถิ่นที่แน่นหนา ทำไมถึงย้ายค่ายไปอยู่กับเพื่อไทย
ผมมองอย่างนี้นะครับก็คือถ้าเท่าที่ข้อมูลที่ผมเก็บมา
ครับ
ในงานวิจัยครับคุณวรวิทย์ครับคือ 40 ปีของปราจีนบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าตระกูลวิลาวัลย์เนี่ยเขาลงหลักปักฐานได้มั่นคงคือก่อนหน้านี้ผมเคยถามชาวบ้านเขาจะบอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์อยากจะรู้ว่าใครเป็นนะครับคนที่มีอำนาจทางการเมือง ในปราจีนเนี่ยเขาท่องเป็นกลอนให้ผมเลยนะบุญส่งคู่บ้าน สมานคู่เมืองสุนทรลือเรื่องสสเมืองปราจีน บุญส่งก็คือบุญส่งสมใจซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับยุติบทบาททางการเมืองไปแล้วนะฮะสมานภูมิกาญจนะพ่อของสสต่ายครับ
คุณชยุทธ
ที่ก็เคยมีบทใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีพื้นที่อยู่แต่ มาเป็นส่วนหนึ่งหรือว่ามาเป็นพันธมิตรกับพรรค ภูมิใจไทยและของโกธรไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งอันนี้ถามว่าพอโกธรอยู่มา 40 ปีเนี่ยแล้วผมคิดว่านะถ้าประเมินจากผมนะสจ.โต้งเห็นแล้วว่าจุดอ่อนของวิลาวัลย์ก็คือไม่มีตระกูลไม่มีคนในตระกูลหรือเครือข่ายที่พอจะนะครับมีบารมี ในระหว่างที่โคธรมีบารมีทางการเมืองสจ.โต้งก็สะสมบารมีอยู่เป็นระยะระยะจนสามารถสร้างเครือข่ายที่เป็นเอกภาพและไม่สังเกตว่าสจ.โต้งไม่ใช่สจ.ปกติในจังหวัดปราจีนนะสจ.โต้งรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเยอะมาก ซึ่งอันนี้ที่ผมประเมินว่าเป็นธรรมชาติของคนในวงการการเมืองพอถึงจุดหนึ่งก็อยากจะเติบโตบนเส้นทางการเมืองของตัวเอง และแน่นอนถ้าอยู่ภายใต้ร่มเงาของโกธรเนี่ยถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้
ครับ
แต่ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วโกธรจะเลือกจะส่งใครแต่ในขณะอีกด้านหนึ่งตัวเองก็อยากจะขยายพื้นที่ขยายอิทธิพลทางการเมืองขยายบารมีจึงนะครับอาจจะไปร่วมมือหรือว่าส่งสัญญาณกับพรรคการเมืองในพรรคการเมืองหนึ่งที่นะมันเป็นจังหวะและโอกาสสำหรับอนาคตทางการเมืองตัวเองด้วย
ครับคือเพื่อไทยถ้าจะไปหาตัวใหม่ก็ยาก ถ้าใช้สจ.โต้งซึ่งก็มีฐานการเมืองมีเครือข่ายผูกพันกับคุณสุนทรมาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ย้ายค่ายมีโปรโมชั่นมาเนี่ยมันก็มีแต้มต่อในแง่นี้ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเคลียร์กับคุณสุนทรไม่ลงตัวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่า
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าครับ ใช่ผมประเมินอย่างนั้นนะก็คือส่วนหนึ่งนะในวิถีนะฮะในนี้เราไม่พูดว่าใครถูกใครผิดนะไอ้วิถีนักเลงนักเลงเนี่ยมันเป็นนะครับคนดูแลชุมชนก่อนที่จะมีรัฐสมัยใหม่เข้ามานะมันก็มีวิธีการจัดการแบบวิถีนักเลงคำพูดบางอย่างบางคำเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินกันเลยอย่างเช่นถ้าคนลงต้องมีคนตายแบบนี้
ครับ
ไอ้วิถีนักเลงเขาไม่จะไม่สื่อสารกันแบบนี้ครับมันเหมือนหมายถึงการ การจัดการคือบอกแบบนี้ปั๊บอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลงมือทันทีครับไม่ว่าจะผิดหรือถูก
เข้าใจแล้วคือ มันก็มีเสียงสจโต้งที่พูดไปในแนวนั้น
ครับในวิถีนักเลงคือถ้าเราไปดูนะหลายๆที่ในภาคตะวันออกก็เป็นแบบนี้นะครับคือเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่เราดูตั้งแต่กรณีกำนันยูนกรณีใครต่อใครมีลักษณะแบบนี้ที่พอเวลาในวิถีการเมืองแบบไม่มีกฎคือไม่สามารถที่จะเชื่อมั่นกฎหมายได้ก็ต้องเชื่อมั่นนะฮะไอ้
ถ้า
พฤติกรรมหรือว่าสัญชาตญาณใช่ครับ
ก็ใช้วิธีนี้ตัดสินกันมาตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะใช่ไหมมันก็ยังหลงเหลือไอ้วิธีคิดแบบนี้อยู่
ครับ
วิถีนักเลงอย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละที่อาจารย์ทำวิจัยเก็บข้อมูลมาตลอดเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อขอบคุณครับอาจารย์โอฬารครับ
ครับยินดีครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่คือการวิเคราะห์คดีสจโต้งนะครับก็หลากหลายมุมทั้งเรื่องของคดีแล้วก็ฐานการเมืองท้องถิ่นที่มันโยงกับพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยคุณชาดาบอกไม่เกี่ยวแต่อาจารย์โอฬารในฐานะนักวิชาการที่เก็บวิจัยการเมืองในภาคตะวันออกมาตลอดก็ทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงเห็นข้อมูลที่หลากหลายนะครับนี่คือคมชัดลึกวันนี้